ไม่เห็นอร่อยเลย
กินไม่ได้
สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาพาทุกคนไปดูสวนกันนะคะเพราะว่าหนูนะคะมีอาหารปลาแล้วนะคะเดี๋ยวหนูจะพาทุกคนไปดูสวนกันเลยค่ะวันนี้นะคะน้องเนจะมาดูสวนบุ๋มโมนนะคะ
วันนี้เรามาทำอะไรคะ
วันนี้นะคะเราจะมาให้อาหารปลาอีกแล้วคราววันนั้นเราให้เป็นขนมปังนะคะคราวนี้เราให้เป็นเม็ดๆค่ะ
ขนมปัง วันนี้เอาอะไรมา โอ้โหปลาเอาโปรตีนไปให้ปลา
แม่ดูสี
ไปไปไป โอ้โหปลาเยอะไหมคะ
พ่อคะปลาเยอะไหมอ่ะ ได้เลยหนู
อ่าไปไปเลย
หนูแต่งอยู่แล้ว
อ่าไปเลยค่ะ พี่ว่าระวังลูก ค่อยๆเดินนะคะ กายกรรมกายกรรม ค่อยๆเดินค่ะพี่วา
แม่
กายกรรม
ก็โอ้ยยอมถึงแล้ว
อ่าค่อยๆเดิน
วิ่งค่ะ
แล้วแม่จะเดินรอดไหมเนี่ย
หนูหนูไม่กลัวอะไรเลย
<laughs> โอเค อ่าไป
แม่ดูว่า
ทานเลยค่ะ
นี
ไหนอาหารเม็ด
่
น้องเนยทานได้ไหมคะ
อาจะทานแล้วนะ <laughs> รอเล่น
<laughs> อาหาร
ไม่เห็นอร่อยเลย
กินไม่ได้ เอาพี่วายโยนสิคะลูก อ่ะลองโยนไว้โยนใกล้ๆหน่อยค่ะ
ว่าว่าว่าจะเดินไปกัน
โน่นดูคุณพ่อโยนมีไหมมีปลาไหมพ่อ
แม่แม่แม่ แม่บีหนูจะกินแล้วนะ
กินไม่ได้ โอ้ย
โอ้ ตัวใหญ่เลยอยากมีปลาเนียนด้วยนะคะ
หนูโยนไปไกลๆหน่อยลูก
แต่ว่าหนูอยากจะเปลี่ยนที่ค่ะ โอ้โป้มไปเลย ต้น
สนุกไหมคะ
โอ้ค่ะ สนุกมากมากเลยค่ะ
อ่ะไหนลองโยนโยนสิ ปลาขึ้นมาทานอาหารไหม
เดี๋ยวหนูจะโยนไปดู
ไหนอ่ะ
เพียงโอมาลึกก็เก๋ เนี่ยไอ้ฮะ
<laughs> พี่ว่าระวังหล่น ระวังหล่นพี่ว่า
มันล็อก หนู
ค่อยๆเกาะนะคะ
ไม่ต้องเกาะอันนี้ไว้
โยนไปไกลๆหน่อย ให้ทั่วถึง พี่ว่าพอแล้วลูก เดี๋ยวหล่น
อยู่ไปเลย ระวังไม้นะมันมีไม้
ยังมีไม่ค่อยเยอะเหรอคะ อิ่มแล้วมั้ง
ยังไม่อิ่มหรอกต้องให้หมดหมดเลยจะได้ไม่ต้องเสียดาย นี่ทุกคนเราจะกินแล้วนะอ่ากินไม่ได้ นี่ทุกคน ตอนนี้น้องจะทำว้ายจกกระจายเลย เอ๊ะมันมาไหนแล้วเออนี่ไง
นั่งรออะไรคะพี่เน นั่งดู
นี่
นั่งดูปลา
ใช่เพราะว่า
รอนั่งดูปลาทานอาหารใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าเพราะว่า เราเราให้หมดเดี๋ยวปะเดี๋ยวน้ำมันจะเสีย
อืม เดี๋ยวน้ำมันจะเสีย
เหมือนปลาของเราที่บ้าน
ใช่ ให้น้อยๆ
หนูได้ยินเสียงใครสวดมนต์ จะเดินไปเลยนะคะ
เราจะเดินกลับกันแล้วนะคะ
วิ่งวิ่งวิ่งเลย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 
ระวังนะลูก ค่อยๆ เย้
ทุกคน ดูสิหอย
แต่คุณแม่จะรอดไหมแม่เสียว
ทุกคนดูไข่หอย หอยสองตัวก็เขาจะหอย
หอย หอยเนเดินได้ไหมคะ เน่รอคุณแม่ด้วย
เดินได้เจอหอยอีกแล้ว
เจอหอยอีกแล้ว
เจอหอยใหญ่ดูบ่อยมาก เลยนะนี่
ใช่
เอาไม่เคยมาเลยอ่ะ
โอ้โหเพื่อนๆ ต้นไม้เยอะมาก
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะขอลาไปก่อนนะอย่าลืมติดตาม ช่อง Laaon Channel ด้วยนะคะบ๊ายบายอย่าลืมฝันดีนะคะ